สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับตุ้ยนุ้ยคนดีคนเดิมอีกแล้วครับ วันนี้มี รถเด็ดๆรถดีๆรถสวยๆมานำเสนอครับรถอะไรนี่เลยสุดยอดของ Eco Car รุ่นยอดนิยมในปัจจุบันนะครับตัวนี้เป็นรถยนต์ Suzuki Swift เครื่องยนต์ 1.2 ลิตรนะครับตัวนี้เป็นตัว GL นะครับเกียร์อัตโนมัติ และที่สำคัญคันนี้มีอะไรดีมีอะไรเด็ดคันนี้เป็นรถปี 2022 นะคุณผู้ชมนะ Suzuki Swift 1.2 GL เกียร์อัตโนมัติปี 2022 เลขไมล์เพียง 5,000 โล หายากมากๆแต่อยู่ที่นี่แล้วที่คาร์ทูแฮนด์ศรีนครินทร์นะครับมาดูสภาพรถของเจ้า Suzuki Swift คันนี้กันเป็นยังไงกันบ้างนะครับมาไล่ตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะครับด้านหน้าโคมไฟยังใสๆอยู่เลยนะไม่มีรอยหมองเลยนะรถไม่กี่เดือนเองคุณผู้ชมบอกเลย ตัวหลอดไฟนะครับยังเป็นหลอดแบบธรรมดาอยู่เนาะ หลอดไฟเลี้ยวเป็นแบบธรรมดาอยู่นะครับด้านล่างมีไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะครับตรงนี้กันชนด้านหน้าแผงกันชนด้านหน้าตรงนี้ พุ่ม Kevlar มาเป็นลาย Kevlar นะครับด้านล่างลิ้นด้านล่างก็เป็นลาย Kevlar มาให้นะครับตัดกับสีแดงเขาเรียกแดงอะไรแดงเลือดหมูนะแดงออกเลือดหมูนะครับสีสวยๆเลยฝากระโปรงตัวนี้เป็นฝาเดิมนะแต่หุ้มลาย Kevlar นะครับไม่ใช่ฝาคาร์บอนนะครับหุ้มลาย Kevlar นะครับไปดูด้านข้างกันต่อนะครับมีอะไรดีมีอะไรเด็ดอ่ะมาดูกันที่ยางกันก่อนนะครับยาง Bridgestone ปียางปี 2022 นะ 0322 นะครับสัปดาห์ที่ 3 ปี 22 ก็คือเดือนมกราปี 22 นั่นเองนะครับแม็กไลซิ่งแม็กแฟนซีนะครับสีดำตัดสีเงินนะครับเป็น two-tone กระจกมองข้างสีดำนะครับตัวรถด้านล่างติดลายแถบซิ่งนะครับหุ้ม Kevlar มาให้นะครับ หลังคาดำนะครับตัวนี้หลังคาดำข้างหลังตัดด้วยแถบสีเทาเอาเป็นว่ารถมันสวยจริงๆนะคุณผู้ชมนะรถมันสวยจริงๆนะครับมาดูในส่วนของด้านหลังกันต่อนะครับด้านหลังมีอะไรดีนะครับตัวนี้มีเซ็นเซอร์ถอยมาให้ด้วยกัน4จุดเลยนะครับให้เซ็นเซอร์ถอยมาด้วยกัน4จุดเลย1 2 3 4นะครับด้านล่างสเกิร์ตรอบคันนะครับมีท่อชุดแต่งท่อให้สวยๆมีกล้องถอยให้ด้วยนะครับ คันนี้เรียกได้ว่าครบเครื่องกันเลยครบเครื่องกันเลยนะครับกับ Suzuki Swift คันนี้เดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อนะครับมีอะไรดีบ้างฟืบเปิดเข้ามาดูนะครับ นี่เลยสภาพภายในของ Suzuki Swift 1.2 GL ปี 2022 เลขไมล์ 5,000 โลโคตรสวยเงามากๆเหมือนไม่ได้ผ่านการใช้งานมาเลยนะคันนี้แทบจะแบบใช้งานน้อยมากๆนะครับใช้งานน้อยมากเบาะ เบาะเป็นเบาะผ้าสีดำนะครับแข็งขอบยังแข็งอยู่เลยนะครับผ่านการใช้งานมาน้อยมากๆนะครับหน้าจอเป็นวิทยุ Android ใส่ Android มาให้นะครับตัวนี้เป็นวิทยุ Android หน้าจอใหญ่มากนะครับประมาณน่าจะประมาณ 10-12 นิ้วได้นะครับ แอร์เป็นระบบอัตโนมัติแล้วนะครับระบบปรับอากาศเป็นระบบอัตโนมัติแล้วด้านข้าง outlet ที่ให้มามี 12 โวลต์ 120 วัตต์ 1 ช่องนะครับด้านขวาเป็นช่อง USB แล้วก็ช่อง AUX เอาไว้ต่อโทรศัพท์นะครับ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติเบรกมือเป็นแบบธรรมดาอยู่นะครับตัวนี้ เจ้าของเขาซื้อเจ้าของเดิมซื้อมาใส่เองนะครับเป็นที่เก็บของนี่ยกออกได้ยกออกได้นะครับยกออกได้ พอเอามาใส่ปุ๊บโอ้โหดูหรูหราขึ้นมา เยอะมากนะครับมาดูข้างหลังกันข้างหลังนั่งแล้วอึดอัดไหมลองนั่งให้ดูกันดีกว่า โอ้โหไม่อยากจะเหยียบเลยรถเข้าใหม่ เฮ้ยโอเคว่ะ Suzuki Swift ดูข้างนอกดูเล็กๆจิ๋วๆแต่ข้างในเอ้ยผมสูง170นะหนักก็83กิโล แต่ผมนั่งแล้วผมรู้สึกไม่ค่อยอึดอัดนะดูรู้สึกว่า headroom เหลือค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับกับที่นั่งด้านหน้าก็ไม่ได้อึดอัดนั่งสบายนั่งสบายเดี๋ยวเราไปดูที่เก็บสัมภาระด้านหลังกันนะครับจุ๋มจิ๋มน่ารักแต่ลึกนะ สั้นๆแต่ ความจุลึกอยู่เหมือนกันนะของเขาลึกอยู่นะผมว่าเก็บได้เยอะอยู่นะไม่น่าเกลียดนะไม่น่าเกลียดกระเป๋าเดินทาง ใบกลางๆสัก2ใบไปเที่ยวได้2คนนะครับครอบครัวเล็กๆน่าใช้งานนะครับกับรถ 5,000 โลเรามาสรุปรีวิวของเจ้า Suzuki Swift คันนี้กันคันนี้เนี่ยค่างวดอยู่ที่ประมาณ 8,000 บาทนะครับรายได้ประมาณสัก 16,000 17,000 เนี่ยมาซื้อได้เลยนะครับน่ารักน่ารักจุ๋มจิ๋มจุ๋มจิ๋มแบบนี้โคตรน่าใช้งานกับรถปี 2022 เลขไมล์ 5,000 โลหายากหายากบอกเลยนะครับแล้วพบกันใหม่รีวิวรถคันต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ